เทนดราก้อน
ใช่ ผมเองก็เกลียดคำว่าพ่ายแพ้เหมือนกัน ผมถึงเข้าใจมันดี
เรดฟัลคอน
มีข่าวลือว่าเป็นฝีมือของเผ่าเอลฟ์อยู่นะครับ
ทาเรโนเรนเจอร์ เจคิ
ก็เลยมาทักทายนะครับ
เรดวัน
เฮ้ยแฮ่ทุกคนทำอะไรกันอยู่วะ
เมกาเรด
เฮ้ยแฮ่ทุกคนทำอะไรกันอยู่วะ แต่ว่าบังเอิญจังเลยนะที่มาเจอกันตรงนี้อะนี่อาจารย์สนใจในสิ่งที่ผมทำด้วยเหรอครับเนี่ย
ออกตายไปแล้วจะทำให้เราสิ้นหวังอย่างนั้นเหรอ ล้อเล่นหรือเปล่าอ่ะ ถือเป็นแค่ภาพความพัฒนาขึ้นเลยนะ
ทางเพื่อปกสิงป้องโลก
ร้อนแรง กาโอเรส
ไอริกับโทมัสเมื่อไหร่จะกลับ
ตอนนี้กำลังอยู่ในโลกอัศจรรย์ที่แตกต่างกับโลก เผชิญหน้ากับบททดสอบ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตของผมเลย
อายุกระหนำ ท้องฟ้าพิโรธ นินจาลมเฮอริเคนเบร
เพื่อรุ่นน้องที่น่ารักไม่ได้เหรอ
หนึ่ง ยับยั้งความชั่วร้ายทั้งมวล เมกาเรด
มาเป็นเพื่อนกับฉันเถอะนะ
เอลิเมนต์แห่งเปลวเพลิง จอมเวทสีแดง มาจิเรด
ทำอะไรของนายอยู่ ก็พรุ่งนี้ ฉันมีสัญญานัดไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วนี่นะโอ๊ยเจ็บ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 หายนี่ฉันตายไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมโอ้ยเจ็บโอ้ยตรงนี้ก็เจ็บด้วย
ชินเคนเรด ชิบะ ทาเครุ
สายสัมพันธ์พวกเขาเหนือกว่าเหล่าซามูไร เมื่ออยู่ด้วยกันคำตอบก็ชัดเจนแล้ว
ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วก็
ไก่ภาวะแห่งลมพายุ โกเซเรส
เงียบแป๊บหนึ่งสิ
นี่นาย เป็นใครกันโกไคเรส
ต่อให้ทุ่มเทขนาดไหน แต่ถ้าไม่มีเทคนิคสักอย่างก็รู้ๆกันอยู่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
บัสเตอร์
ว่าโลกนี้มีเรื่องที่ทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้
ฟังแล้วจะต้องทึ่ง ผู้กล้าแห่งคมเขี้ยวเคียวริวเรด
แต่พวกเราเป็นจอมโจรที่ต้องเสี่ยงชีวิต
เป็นวิ
พ่อครับ ช่วยผมด้วย
ทำเพราะอยากทำต่างหากล่ะ
แต่อุตส่าห์มาถึงที่แล้ว
ซูเปอร์สตาร์ ชิชิวรัส
ทำเป็นเข้มไปได้
อุ้ยแหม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 โด่งดังเข้าไปใหญ่แล้ว
ได้อยู่ในที่แบบนี้เนี่ยน่าอิจฉามากเลยนะคะ ผู้ชายที่ไปล่าสัตว์ก็กลับมามือเปล่าใช่ไหมล่ะ
จอมชนบ้าบอของหอยพอกอะไรหรอ
ลาบลอย
วินแห่งความกล้า ริวโซเรส
ไม่มีประโยชน์ที่จะซ่อนหรอกนะ
ไอเดียมันปิง ไอเดียเปล่งประกายฉายแสงฮิราเม เรด
ฉันรู้สึกมาตั้งนานแล้ว ถึงพลังวิญญาณที่สูงผิดปกติของนาย ตั้งแต่ตอนที่มาเรียนโรงเรียนนี้แล้ว
แหมเจอกันไม่ทันไรจะชวนเข้าพวกซะแล้วฉันไม่ใช่คนใจง่ายนะ พลังไดโนเสาร์เซนไคจูรัน
ลำบากมากนะ ทั้งต้องบาดเจ็บ พยายามสร้างภาพทำเป็นเข้มแข็ง ที่จริงทั้งหวาดกลัวทั้งเจ็บปวด
มีวาสนาต่อกันแล้วนะ พวกเรามีวาสนาต่อกันจริง ๆ นั่นแหละนะ สิ่งที่ฉันส่งไม่ได้มีแค่พัสดุหรอก ฉันแถมความสุขให้ด้วย
จะเป็นโลกปีศาจหรือว่าโลกมนุษย์ฉันก็จะไปปรากฏตัวได้อย่างอิสระเลย
นะ
แต่เจ้าเลือกได้ชิ้นเดียวเท่านั้น ถ้าเจ้าเลือกเกราะ เจ้าจะกลับไปหาเพื่อนเจ้า เจ้าจะยึดติดผูกพันอยู่กับผู้ที่เป็นที่รักของเจ้า
แต่ในหมู่พวกเขาแล้วผมเนี่ยเป็นที่โหลรั้งท้ายเลย
จะฆ่าพวกมันยังไงดีนะ <laughs> พลังมันเอ่อล้นเต็มที่เลย นี่เป็นเพราะท่านผู้นั้นแบ่งเลือดมาให้พวกเราเลยนะเนี่ย <laughs> เอาให้ทรมานสุดๆเลยไง เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
ก็ต้องฆ่าพวกมันให้ทรมานที่สุดไงเล่า คิดวิธีฆ่าได้หรือยัง เป็นเด็กที่โสโครกซะจริงๆ อย่ามาใกล้ตัวข้านะ
อะไรนะ หายตัวไปเหรอ พูดบ้าๆมันจะเป็นไปได้ยังไงอะหาดูให้ดีๆอีกที
ถ้ามีใครตายไปนายจะทำยังไงล่ะ
อ้าว พอได้แล้วล่ะ คือหมายถึงจะให้สู้จนกว่าจะปลิดชีวิตอีกฝ่ายได้งั้นสิ ฉันขอปฏิเสธ อย่าพูดจาดื้อด้านให้มากนะ นั่นมันไม่ใช่เหตุผลหรอก สัญชาตญาณต่างหากล่ะ นายมันเป็นแค่สัตว์ร้าย ฉันไม่ยอมรับนาย ในฐานะนักสู้หรอกนะ ฉันไม่คิดจะรับผิดชอบชีวิตของคนที่เป็นนักสู้ไม่ได้หรอกนะ
เขาไม่สนหรอกนะว่าแกจะเป็นปีศาจหรือว่าพ่อพระมาจากที่ไหน แกเนี่ยเป็นจอมเวทอัคคีจริงๆเหรอฉันเพิ่งเคยกินไฟรสชาติห่วยๆแบบนี้เนี่ย